ฮือฮาพระเอกดังโสดนาน 8 ปี ล่าสุดโผล่รายการหาคู่ ทำสาวๆฮือฮาทั้งรายการไปเลยละค่ะงานนี้เมื่อล่าสุดพระเอกอิสระคนดังอย่างเมฆจิรกิตติ์ได้ไปปรากฏตัวที่รายการหาคู่ชื่อดัง อย่าง Take Me Out Thailand ที่ช่อง 3 โดยในรายการเมฆได้ออกมาเผยถึงไลฟ์สไตล์ส่วนตัว ให้สาวในรายการได้รู้ด้วยว่า ตัวเองนั้นกำลังศึกษาเรื่องการดูดวง และสามารถดูดวงได้นิดหน่อย ส่วนมากจะเป็นการเปิดไพ่ยิปซี ส่วนงานอดิเรกชอบอ่านหนังสือ ศึกษาเพิ่มความรู้ให้ตัวเอง โดยเมฆเผยว่าตัวเองโสดมานาน 8 ปีแล้ว ชอบผู้หญิงที่เก่งและมีมุมมองความคิด ไม่ชอบผู้หญิงที่โกหก รักแรกโดนนอกใจไปอยู่กับคนอื่น หลังจากนั้นก็มีปัญหาเรื่องการเชื่อใจคน โดยเฉพาะความรัก ถ้าไปเที่ยวแล้วไม่บอก ถ้าจับได้จะตัดออกเลย หรือโกหกเรื่องเล็กๆน้อยๆ และผู้หญิงโกหกการไม่รักษาสัญญา คือการโกหกอย่างหนึ่ง เราไม่ค่อยเปิดใจให้ใคร เราไม่อยากโดนหลอกแต่อยากโดนบอกรักสำหรับเมฆเริ่มเป็นที่รู้จักกันในบทบาทพีทจากเรื่อง Part Time Lover รักนอกเวลา และได้มีผลงานซิงเกิลแรกเป็นของตัวเอง ชื่อเพลง อย่าตัดสินคนทั้งโลกด้วยผู้ชายคนเดียว และตอนนี้กำลังจะมีผลงานเรื่อง My Stand In ตัวนายตัวแทน